ครับ สวัสดีครับ ซื้อ เครื่องซักผ้าครับ <coughs> เห็นเขาบอกว่าถ้าอยู่คอนโดใช้เครื่องเล็กๆนี้ ก็น่าจะใช้ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สั่งมาจาก อ่า Shopee นี่ครับ ตอนส่งดู สภาพ แตกด้วย คือเขาเจาะดูหรืออะไรก็ไม่รู้ครับ แต่มันแตก เดี๋ยวเราลองแกะเลยนะครับ อันนี้เป็นที่ กล้าสนใจเหรอลูกหืม อ่า นี่มาแล้ว นี่ของจีน อ่าลิก้า ช่วยพ่อหน่อย อึ๊บ ไหน มันยังไงเนี่ยลูก มันก็จะมีอะไรบ้างเอ่ย มีถัง เอาไว้ปั่นผ้า ใช่ไหมลิก้า นี่ไงลูก วางไว้อย่างนี้เนาะ แล้วมันก็ล็อก แล้วเราก็ปั่นใช่ไหม แล้วอันนี้ใส่น้ำ เอาน้ำใส่ก๊อก นี่ แล้วก็มาใส่ในนี้ ใช่ไหมนี่ นี่ อันนี้ใส่ก๊อก
ที่หมุนนี้ที่หมุน
อ่า อันนี้ที่หมุนลูก อันนี้ หมุนเพื่อตั้งเวลา นี่ตั้งเวลา อ่า มันก็จะค่อยๆทำงานไปเรื่อยๆ อ่า แล้วก็อันนี้ที่ทิ้งน้ำ ที่ทิ้งน้ำเล็กๆ นี่คือสายไฟ อ่า เดี๋ยวเราจะลอง อ่า ซักกันดูนะครับ ว่าจะ ทำยากไหม เดี๋ยวเราไปตั้งตรงซิงค์ครับ ครับ เราลองมาติดตั้งที่ระเบียงนะครับ ก็เอาผงซักฟอกใส่เข้าไปครับ มีเสื้อผ้าเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากว่าตัวสายมันไม่เหมาะกับ ตัวก๊อกน้ำครับ จึงเปลี่ยนสายใหม่ครับ เราก็เปิด
บอกได้ก็บอก
เปิดน้ำเข้ามาได้เลยครับ ไม่รู้ว่าจะใช้ ตัวที่ระบายน้ำนะครับ เราต้องให้มันแขวนไว้อยู่ข้างบนครับ เพราะว่าไม่เช่นนั้นน้ำจะไหลออกครับ เราก็ใส่ผงซักฟอกไปพอประมาณนะครับ เดี๋ยวเพิ่มผงซักฟอกอีกนิดนึง ตอนนี้เพิ่มผงซักฟอกไปแล้วครับ เหมือนกับว่าเราจะสั่งให้ซักนานหรือซักด่วน ถ้าซักด่วนก็คือใช้ฟังก์ชันข้างบนครับ อันนี้จะสามนาที อันนี้จะสิบสองนาทีครับ ก็ได้อยู่นะครับ แต่การต่อสายไฟนี่ผมว่าสายไฟมันก็ใกล้กับน้ำพอสมควรนะครับ เวลาเราเดรนน้ำต้องระวังครับ ครับ เราลองมาปล่อยน้ำกันนะครับ ตอนนี้หยุดแล้วครับ เราก็เอาสายด้านหนึ่งครับ เทลงไปเลยครับ น้ำก็จะออกมาครับ ท่อตรงระเบียงนี้เราต้องคลีนนิดนึงนะครับ ไม่งั้นนี่อาจจะมีผลต่อการระบายน้ำได้ครับ อันนี้ปลูกผักปลูกอะไรที่ระเบียงด้วยอาจจะท่อตันได้ เนี่ยครับ เราก็ปล่อยน้ำแล้วเราก็เปิดน้ำใหม่ ตอนเราเปิดน้ำใหม่เราก็แขวนตรงนี้เหมือนเดิม ก็เป็นการเติมน้ำใหม่อีกรอบครับ เพื่อเป็นการล้างน้ำเปล่าครับ พอเราเดรนน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในการล้างผ้า เราก็หยิบผ้ามาครับ แล้วเราก็ผ้าใส่ ใส่ถังปั่น ถังเล็กมาก มือผมยังใหญ่กว่าเลย เนี่ยครับ แล้วก็ล็อก แล้วก็ถังปั่นกลับไปใส่ ในนี้ น่าจะตั้งได้เลยมั้งครับ แล้วเราก็เปิดสวิตช์ เราก็ตั้งเวลาปั่นไปเรื่อยๆครับ ห้านาที เจ็ดนาที แปดนาที ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยกับ เครื่องซักผ้าราคาไม่ถึงพันบาทครับ ผมซื้อมาจาก Shopee ได้โค้ดด้วยอะไรด้วย ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็เป็น อะไรที่ <laughs> ไม่แพงนะครับ แต่ว่าก็อาจจะซักได้ไม่เยอะ แต่ก็สำหรับคนที่แบบว่าไม่อยากไปซักรวมๆกับคนอื่น แล้วอยู่แค่คนเดียวหรือสองคน ผมว่าก็พอได้อยู่นะครับ แต่ซักผ้านวมอะไรนี่ไม่ได้แน่นอนเลยครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ